สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน The Decorum นะคะ และเราจะอยู่ที่ร้านนี้ในสาขาหลาย ๆ สาขาไปตลอดทั้งอาทิตย์เลย เพราะว่าอาทิตย์นี้มันมีงานอะไรเยอะแยะที่ทั้งอีเวนต์ทั้งงานที่เราจะต้องมาถ่ายในร้านนี้เยอะมาก เราก็เลยจะทำ vlog ให้ทุกคนดูว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราทำอะไรบ้าง จริง ๆ แล้วมันเป็นหนึ่งอาทิตย์กับอีกหนึ่งวันเลยนะ วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วเดี๋ยวเราจะมีงานยาวๆจนถึงวันวันศุกร์หน้าเลยเออจริงๆแล้วอะเราอะอยู่กับ The Decorum มาสองวันที่แล้วก็อยู่อยู่ที่สาขาที่เกสรอมรินทร์ค่ะ อ่าโอเค ตลกจัง ก็จะไปอีกนะคะในช่วงอาทิตย์ที่กำลังจะถึงนี่แหละ อย่างวันนี้นะคะเราไปประชุมที่ที่ headquarter มาของ The Decorum กับพี่กายแล้วก็น้ำว้า แล้วเดี๋ยวบ่ายเนี้ยเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ตรงถนนริมซอยใหญ่ ตรงนี้มันเป็นซอยย่อยเนาะ ตรงริมซอยใหญ่คือมันจะมีเวิร์งที่เป็นเหมือนที่จัด trunk show ของกางเกงยีนแบรนด์ฟูเขานะคะ เดี๋ยวอาร์มจะพาทุกคนไปดูว่ามีอะไรบ้าง ส่วนเราก็ก็คือไหนๆมาประชุมงานตรงแถวนี้แล้วนะคะ ก็เลยแวะมาทำถ่ายช็อตกันที่นี่เลยละกัน เพราะว่ามันก็มีอะไรที่ต้องรีบอัปเดต เช่นทางทีมของฟูเขาเนี่ยเขาจะมารับออเดอร์ที่เป็น customize ในการทำยีนหรือว่าแจ็คเก็ตในแบบที่ลูกค้าต้องการอะไรเงี้ย แค่สามวันสั้นๆนะคะ ตอนที่คลิปนี้ของเราโพสต์เนี่ยก็คือไม่มีแล้ว คิดว่านะ แต่ว่า pop-up ของภูเขาก็จะยังอยู่ตรงนี้ที่อารีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ใช่ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาที่นี่อีกนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะมาเหมือนเป็นการคุยกับทางทางทีม กันจริงๆจังๆในวิดีโอของอาร์มนะคะ ในช่อง Americano Taste แล้วก็มาร่วมงานเหมือนเป็นปาร์ตี้นั่นแหละ <laughs> เป็นปาร์ตี้ตอนตอนเย็นๆค่ำๆนะคะ จริงๆพรุ่งนี้ก็จะมีงานประมาณนี้แหละ แต่ว่าตอนเช้าก็จะอาจจะทำจุกจิกจุกจิกอย่างอื่นกันก่อน โอ เอ็ม จี อากาศร้อนมาก
ร้อนมากเลยเว้ย
รถแบบว่า อืม อ่ะ โอ้ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่งานฟูเขาแล้ว เรียบร้อยถึงไว กว่ากำหนดนิดนึง ซึ่งก็เลยทำให้เราเสร็จงานเร็วกว่ากำหนด ฮ่อฮ่อ คือแอบหนีมานั่งตรง เอ่อพื้นที่ของ Club Luminary นิดนึงนะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบ เดี๋ยวให้ดูนะ เออคือเขามี exhibition จัดอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็มา แอบมานิดนึงเพราะว่า ข้างในมันไม่ค่อยมีที่นั่งแล้วทุกคนเขาก็มาซื้อของมาแบบช้อปปงช้อปปิ้งอะไรเงี้ยเออแล้วเราอ่ะก็เหมือนเกะกะเขาไงก็เลย ต้องอยู่ตรงนี้
ยีนเนี่ยอยากได้กางเกงยีน
คือเขาถ่ายกางเกงยีนพี่นี้ตอนที่เขาแบบหยิบ
อ๋อที่แบบกำลังพูดพูดอยู่ใช่ไหม
ใช่ บ่ายวันนี้มีภารกิจพาอามาถ่าย รีลของ บี บี โอ นะคะ กับภูเขาแต่ว่า ตอนนี้เขากำลังเซตฉากกันอยู่ แวะมาที่ร้าน Diplomat นะคะ โอ้ อุ้ย วันนี้กลับมานอนที่บ้านนะคะ พอทำธุระเสร็จแล้วก็รีบกลับมานอนที่บ้านเพราะว่า อืม ตอนขับรถกลับบ้านมันเวียนหัวมาก แต่ว่าก็ พยายามที่จะตั้งสติในการขับรถกลับบ้านมา ก็ กลับมาได้อย่างปลอดภัยดีนะคะ ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ไม่ได้แบบ ไม่ได้ไม่เออไม่มีอะไรแล้วก็ จริงๆก็ค่อยๆขับแหละเพราะว่ารู้สึกว่าถ้ามันเร็วเกินมันเหมือนแบบ ยิ่งเวียนหัว ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรแต่อาจจะเป็นเพราะว่า นอนน้อย เกิน แล้วก็ เป็นช่วงที่มีประจำเดือนเลยมันก็เหมือนแบบความดันตกง่ายน้ำตาลตกง่ายอะไรประมาณเนี้ยอืม นั่นแหละวันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ กลับบ้านมาพักผ่อน พักหนึ่งวันนะคะหลังจากที่รู้สึก ป่วยวันนี้ก็ยังไม่ดีขึ้นนิดนึงแต่ว่าก็ ยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าต้องออกมาทำงานแหละ ก็มาเริ่มที่ร้านกล้อง เพราะว่ามาซื้อเมมเพิ่ม ตอนนี้เราอยู่ที่ The Decorum Penthouse นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายการสั่งตัดรองเท้าของ Far East Cobbler นะคะ ตอนนี้อาร์มกำลังคุยเรื่องของปัญหารองเท้าที่แบบเคยเจอมาอยู่แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันในอีกสาม สอง หนึ่ง ตอนนี้ก็หมดวันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปเอารถที่ เอ็มควอเทีย แล้วก็ ก็จบไม่มีอะไรแล้ว รถติดไหม
ติดหนักมาก ติดสุดๆไปเลย อะไรนะ ติมเออมีไอติมเอาไหม ผมเอาไอตัวสีเขียวเนี่ยครับหนึ่งเนาะ
แวะมากินไอติม
ที่นี้เราเจอที่ในเช้าด้วย
อ๋อเหรอ
เออ แม่ เราเจอที่นู่นด้วย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ใช่
โอเคค่ะ อีเวนต์วันนี้จริงๆแล้วก็มีอยู่สองงานนั่นแหละ แล้วก็ตอนนี้เราก็ จะเสร็จสิ้น อีเวนต์แรกแล้ว เอ้ย อีเวนต์ที่สองแล้ว มึนมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ คือจริงๆก็วันนี้ไม่มีอะไรค่ะ มาแค่มางานเพื่อนๆอาร์มเฉยๆ ตอนช่วงเช้าเนี่ยเราก็นั่งทำงานกัน เอิ่ม เราเหมือนตัดรีลกันไปเมื่อเช้า แล้วก็ ส่งเอกสารเอกสารต่างๆ นานามากมาย แค่นั้นแหละก็หมดวันแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาที่นี่อีกนะคะ ที่ Tom Wood ที่ Decorum เอิ่ม General Store จำชื่อไม่ค่อยได้ มีหลายสาขา ก็นั่นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมากันอีก เพราะว่าเดี๋ยวจะมาถ่ายวิดีโอกันค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของ vlog นี้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ดู จริงๆที่ตั้งใจจะทำ vlog นี้ก็ เหมือนเป็นการลองทำ อะไรใหม่ๆดู ลองทำ vlog ไม่ค่อย ไม่เคย จะบอกว่าไม่เคยก็ไม่ได้ แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้ แล้วที่สำคัญคือรู้สึกได้ว่ามันเป็นวิดีโอที่มีหน้าเราค่อนข้างเยอะมากๆ อาจจะทำให้ใครรู้สึกว่า เบื่อหรือเปล่า ก็ขอโทษด้วยนะคะ คือมันไม่รู้จะถ่ายอะไร ก็เลยถ่ายตัวเองพูดเยอะเป็นพิเศษ แล้ววันนี้ก็ เอิ่ม ยังคงรู้สึก ไม่ค่อยเต็มร้อยกับร่างกายตัวเองเท่าไหร่ สังเกตตัวเองมาตั้งแต่วันที่เราบอกว่าเราขับรถอยู่แล้วอยู่ๆก็เวียนหัว จำได้ไหมเมื่อ สองสาม วันก่อน แล้วหลังจากนั้นน่ะ มันเหมือน การ ใช้สายตาของเรามันเปลี่ยนไป มันทริกเกอร์ให้เรารู้สึก balance ไม่ดี มากๆเลย แต่ว่ามันก็ดีขึ้น เราเริ่มจากการที่จะปรับ วิธีการนอนของเรา ก่อน อย่าง ไม่ได้ทำได้ทุกวันหรอก บางวันก็นอนแบบดึกมาก แต่เมื่อคืนนี้เริ่มนอนก่อนเที่ยงคืนแล้ว แล้วเราก็อยากจะทำมันให้ได้แบบไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่าการพักผ่อนน้อยของเรามันมีผลกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วก็กินน้ำก็พยายามจะกินน้ำให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เพราะยังไงอะคิดว่าเยอะแล้วมันก็อาจจะยังไม่พอเท่าที่ร่างกายต้องการ พยายามที่จะไม่ไม่สวิชแว่นบ่อย อืม สายตามันเหมือนมัน ตอนนี้มันต้องการการฟื้นฟู <laughs> อย่างมากเลยอะ วันนี้จริงๆแล้วตอนเย็นมีอีเวนต์หนึ่งที่ที่คิดว่าจะไปแต่ว่าก็ไม่ได้ไปส่งอาร์มไปแทนนะคะ เพราะว่ายังไงซะอาร์มก็น่าจะเป็น target ที่ที่ตรงมากกว่าเรา เออ เหมือนเราไปเป็น plus one เฉยๆ เราก็เลือกที่จะกลับมาอยู่บ้าน เดี๋ยวเราจะอาบน้ำแล้วก็อาจจะพักสายตาหรือว่าทำอะไรพักผ่อนอะ เออ วันนี้ต้องการการพักผ่อนอย่างมาก ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่ดูกันจนมาถึงวันนี้ <laughs> คลิปต่อไปก็อาจจะมีการทำบล็อกอย่างนี้เพิ่มขึ้นอีกนะคะ เพราะว่าก็ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหน แล้วก็พยายามที่จะหาเรื่องที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนั่นแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าคนส่วนใหญ่อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรา คือชีวิตเรามันก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจขนาดนั้น แต่ว่าสำหรับการถ่ายบล็อกอะ เรารู้สึกว่ามันทุกครั้งที่เรากลับได้กลับไปดูวิดีโอเก่าๆของเราเวลาที่เราเหมือนได้เดินไปทำนู่นทำนี่ได้ไปเจอคนโน้นคนนี้อะไรเงี้ย เออ เราเหมือนมันกลับไปจำวันวันนั้นได้ แล้วก็รู้สึกว่าอยากเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำเหมือนกัน ก็หวังว่ามันจะไม่น่าเบื่อเกินไปเนาะ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย